มาค่ะมาเล่นกันมืดๆเลยค่ะ อันนี้ท้าดิบกันก่อนดิบๆสุกๆ เอามา เดี๋ยวค่อยให้เพลงเดี๋ยว ให้ชำนาญก่อน แซไปใส่กับผ้าคลุมค่ะ ที่เล่นแปะ มันก็สวยรักมันก็สวยแต่เราไม่ยอมทำช่วงอ๋อแต่เราก็เปลี่ยนแล้วนี่แต่มันทิ้งของเขาไปช่วงอ่ะหนึ่งนะสองเนี่ยเราทิ้งตรงนี้ไปตรงนี้สวยที่เปิดออก ถ้าที่จริงเราต้องถอยหลังเราตัดผ้าถอยหลังออก สวยมาก มา5 6 7 8ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ฮัลโหลสวัสดีนะคะ <laughs> สวัสดีตอนดึกๆวันนี้ไม่เอาเยอะหรอกค่ะเอาท้าเดียว เอาท้าเดียวติว3 เดือน5 6 7 8ขาขวาไป1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8จบแล้วค่ะ เอาไหมเอาหน้าเดียวหรือเอาคลิป หน้าเดียวเลย เขาบอกเอาหน้าเดียวเขายังไม่ให้หมุน เขาบอกว่าหมุนไม่ได้เขาจะอ้วกท้องมา3 เดือน แพ้ท้องตอนนี้ทางทำร้านยายหอมแพ้ท้องหมดเลย3 คน
หาพ่อได้แล้ว
หาพ่อไม่ได้ด้วย
ท้องอะไร
กล้องนี้ว่าไงอะนางรำทางเนี้ยเขาบอกว่าแพ้ท้องมา3 เดือนแล้วยังหาพ่อไม่ได้ และยิ่งรำที่มืดๆอย่างนี้ด้วยนะมึงเอ้ย พ่อที่ไหนก็จะรับผิดชอบ เอาไหม เอา5 6 7 8ฝาไป1และ2 3และ4 5และ6 7และ8เดิน1 2 3และ4 5 6 7และ8ทั้งฝา1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8ดึงสะโพก7 8เฮ้ยพี่ไม่ไปทางไหน ขอโทษค่ะ ไปยังไงยังไม่เจอพี่เราเลยสบาย
ครับอยู่แล้วก็อยู่ศาลายา
อ๋อเหรอสบายดีเนาะ เอาใหม่ค่ะ5 6
รถมอไซค์หกวิ่ง
มาเหอะช่างเหอะเขาเห็นเองแหละ
มันเรื่องของไม่รู้ห้ามีใครได้
ก็ช่วยไม่ได้อะดูพี่นางรำของด้านยอมที่นางสาดมามุดตึงพี่จะหลอก พี่ก็ไม่กล้าหลอกอะทีมเนี้ย <laughs> ดุ แม่มเขากล้องให้หน่อยดิโหแม่มรุดกล้องไว้เสื้อนะ อยากเห็นนะอยากกลับไปแล้วเห็นเอาเบาๆแล้วนะไม่ต้องก้าวกว้างแล้วนะพอเราเป็นแล้วจำท่าได้แล้วไม่ต้องก้าวกว้างเมื่อกี้กว้างบอกกลัวไม่เห็นขาเอาไหมนะ5 6 7 8อ่ะ1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8ลองไหมลองจุดนี้ได้ยัง ตัวเองโดนไอ้แมมโดนนี่หว่า
อ้าว มองเอาตาเดียวไปก่อน มอง
ไอ้แมมโดนนี่หว่าไอ้ออนมึงรอดไป ไอ้ตัวมึงก็โดนล้อผี
เดี๋ยวมันก็โดน ตาเดียวไปก่อน
โอ้ตายตายตาย5 6 7 8เอาไหม ใส่เพลงให้ไหมล่ะ ไอ้รอบหนึ่งเดี๋ยวใส่เพลงให้1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8 1และ2 3และ4 5และ6 7และ8ได้ยังอ่ะ หันทิศได้ยัง ใส่เพลงให้ จะใส่เพลงให้นะคะรอสักครู่พรุ่งนี้ของวันอะไรแล้วทำไมเขาไม่ตั้ง
ได้
ได้อะไรกันล่ะ
พรุ่งนี้ผมไว้แล้ว
เอาชิบ
ไว้ซาจีนะที่ต้องหรือเปล่า
กูตาย แม่เสือนี่ไม่รู้วันอะไรเป็นวัน
พรุ่งนี้เขาไว้ไหนพรุ่งนี้วันเจ้า
พรุ่งนี้วันใจไว้วันเสาร์
อ๋อเหรอ
อีกพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์
คนไม่มีญาติ
ใจมันเสาร์เองไม่ใช่คนจีน
ไว้ อย่าเปิด
จานหน้าหม้อเยอะ
กินดำ
จานเขาว่าหม้อ
เพลงให้นะเอาตั้งรักให้ดีนะ
จานคิดถึงหม้ออีกแล้วหม้อนัดอยู่แล้ว
กินดำ นั่นเดียว
ต่างยัง250อยู่เลย